ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน โอกาสต่อนนี้ไป เป็นโอกาสที่จะได้ฟังธรรมะ การฟังธรรมะ เป็นการปลุกเสกชีวิตของเรา ให้รู้ ตื่น เบิกบาน การดำเนินชีวิตของ เราในปัจจุบัน หรือในภาวะสังคมปัจจุบัน ท่านทั้งหลายคงตระหนัก อยู่เสมอว่า สภาพของสังคมปัจจุบัน ภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เช่น การฆ่ากัน การฉกชิงวิ่งราว การปล้นจี้ การเอารัดเอาเปรียบ การหลอกลวงต้มตุ๋น ข่มขืน ตลอดถึงการฉ้อราษฎร์บังหลวง ปรากฏให้เห็นอยู่เป็นประจำ และดูเหมือนว่าเหตุการณ์เหล่านี้ จะเกิดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ กติกาและกฎหมายที่ใช้กันอยู่ในสังคมนี้ ก็ดูเหมือน ไม่ได้เอาใจใส่ เท่าที่ควร ทั้งนี้ เพราะอะไร ท่านทั้งหลายก็คงจะทราบว่า สืบเนื่องมาจากคนเรา ได้ห่างเหินจากศีลธรรม เพราะฉะนั้น การแก้ไขปัญหาสังคม เราก็จะต้องเริ่มต้น จากพื้นฐาน คือพูดง่ายๆก็คือเริ่มต้นมาจากสถาบันครอบครัว ซึ่งถือว่าเป็นสถาบันที่มีความสำคัญ พูดอย่างง่ายๆก็คือว่าการแก้ไขปัญหาสังคมนั้นต้องเริ่มกันที่แม่ แก้ที่พ่อ ก่อที่ลูก ปลูกฝังแต่ยังเด็ก จากเล็กไปหาใหญ่ เริ่มที่แม่ คำว่าแม่เนี่ย มีความหมายกว้าง หมายถึงแม่ บ้าน แม่เมือง แม่พิมพ์ของชาติ แม่ผู้ให้กำเนิดบุตรธิดา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แม่ผู้ให้กำเนิด จะต้องให้ความรักให้ความอบอุ่น อยู่ตลอดเวลา ต้องอยู่ใกล้ชิดกับลูก อย่างที่เราเคยได้ยินอยู่เสมอว่า สอนให้ลูกจำ ทำให้ลูกดู อยู่ให้ลูกเห็น เย็นให้ลูกได้สัมผัส เป็นฉัตรป้องกันภัย นี่สำหรับแม่ผู้ให้กำเนิด แม่พิมพ์ของชาติ คือครูบาอาจารย์ ก็ยิ่งมีความสำคัญ เพราะว่าผู้ที่จะเป็นครูบาอาจารย์ได้นั้น จะต้องเป็นคนที่เปี่ยมล้นไปคุณ ไปด้วยคุณธรรม คือพูดง่ายๆคือว่ามีจิตใจสูง ดังคติธรรมบทหนึ่งว่า ความเป็นครูเป็นได้เพราะใจสูง คอยชักจูงชี้ทางสว่างไสว เป็นแม่พิมพ์นำเด็กดีมีวินัย สมที่ได้ภาคเพียรหมั่นเรียนรู้ ประพฤติดีมีคุณธรรมประจำจิต สั่งสอนศิษย์ให้ดีตามงามเลิศหรู อนาคตเด็กจะดีอยู่ที่ครู คอยเชิดชูไทยก้าวหน้าสถาพร นี่คือแม่พิมพ์ แม่พิมพ์นี่ต้องสำคัญ ถ้าแม่พิมพ์ ไม่ดีพอ ผลที่ออกมาก็ไม่ดีเช่นเดียวกัน ตัวอย่างที่ดีดีกว่าคำสอน การปฏิบัติดีดีกว่าขอพร เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นแม่พิมพ์ของชาติ แม่บ้านแม่เมือง แม่ผู้ให้กำเนิด จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกๆหลานๆของเยาวชน ทีนี้การแก้ไข พ่อนี่ก็ เป็นบุคคลที่มีความสำคัญ ในการที่จะ กล่อมเกลาลูกๆหลานๆพ่อนี่ก็มี ความหมายกว้างเหมือนกัน พ่อบ้าน พ่อเมือง พ่อพิมพ์ของชาติ พ่อผู้ให้กำเนิดลูกเช่นเดียวกัน พ่อนี่ก็จะต้องอยู่ใกล้ชิดให้ความรักให้ความอบอุ่น กับลูกๆคอยช่วยเหลือเกื้อกูล ลูกอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากเรา ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ พยายามเป็นบุคคลที่ดีเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่าง ให้กับลูกๆ ความสะดวก ความสบาย ความสงบสุข ก็จะเกิดขึ้น กับสังคมของเรา เพราะผู้เป็นพ่อเป็นแม่ อยู่ใกล้ชิดกับลูกๆ ลูกๆก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับพ่อกับแม่ ความอบอุ่น ก็มี คุณธรรมต่างๆที่พ่อแม่จะ ให้กับลูกกับหลาน อย่างสมัยแต่ก่อน พ่อแม่นั้น จะพยายามอบรมสั่งสอนลูกอยู่ใกล้ชิดกับลูกอยู่ตลอดเวลา แต่ในปัจจุบันนี้ การงาน อาชีพต่างๆ ผูกมัด เร่งรัด แล้วก็พยายามบีบบังคับ ให้พ่อแม่จะต้อง ห่างจากลูกไม่มีโอกาสที่อยู่ใกล้ชิดกับลูก เพราะฉะนั้น การแก้ไขปัญหาสังคมนั้น แม่กับพ่อ ก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ในการที่จะแก้ไขปัญหาสังคม ไม่ว่าจะเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดหรือแม่พิมพ์ของชาติดังที่กล่าวมาแล้ว ทีนี้ก่อที่ลูก ลูกเนี่ย ถือว่าเป็นเด็กยังเยาว์ เหมาะที่จะแก้ไขปรับปรุงพัฒนาให้ดีได้ คือว่า ไม้อ่อนดัด ง่ายแต่ว่าไม้แก่มันดัดยาก การที่จะพัฒนาลูกหลานเราก็ต้องเริ่ม ตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่ ยังอ่อนอยู่เราจะตกจะแต่ง อย่างไร เราก็สามารถตกแต่งได้เพราะว่าเด็กนั้นดัดง่ายฝึกฝนอบรมง่าย เพราะฉะนั้นเราก็ก่อลงที่ลูกคือเริ่มต้นไปจากลูก ปลูกฝังแต่ยังเด็ก คือยังเป็นเด็กๆอยู่นี่แหละ ยังเป็นเด็กเพราะว่าดัดง่ายดังที่กล่าวแล้ว ทีนี้ก็จากจุดเล็กๆไปหาจุดใหญ่ คือเริ่มต้นจากจุดเล็กๆอย่างในโรงเรียนเนี่ยเราอาจจะเริ่มต้นจากห้องใดห้องหนึ่งก่อน แล้วก็ขยายไปทั่วโรงเรียน หรือหมู่บ้านเราอาจจะเริ่มต้นจากเยาวชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แล้วก็ขยายกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง จาก จุดเล็กๆก็ขยายไปทั่วบ้านทั่วตำบลอำเภอจังหวัดขยายออกไป แล้วเราก็จะได้เด็กดีมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาสังคมนั้นขอย้ำอีกว่าเราจะต้องเริ่มต้นที่แม่ แก้ที่พ่อก่อที่ลูกปลูกฝังแต่ยังเด็กจาก จุดเล็กๆนี่แหละไปหาจุดใหญ่ เราก็จะประสบความสุขความเจริญโดยทั่วกัน ขออำนวยพรอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาขอจงมารวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพ สนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายประสบความสุขความเจริญ สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกทิพาราธิการจงทุกทุกท่านเทอญ